Good morning, everybody. Today, teacher to present about my classroom. สำหรับวันนี้นะคะเรามาเจอกันนะคะในรายวิชาภาษาอังกฤษนะคะ ในระดับชั้นป .2 นะคะ โดยคุณครูกิติมาพรหลักทรัพย์นะคะ วันนี้คุณครูมีเรื่องนะคะที่จะนำเสนอนักเรียนนะคะ ก็คือเรื่อง my classroom My classroom เนี่ยนะคะ คุณครูนะคะคงอาจจะเข้าใจนะคะว่านักเรียนควรทราบแล้วนะคะว่าแปลว่าอะไร นักเรียนทราบไหมเอ่ย My classroom ก็คือห้องเรียนของฉันนั่นเองใช่ไหมคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะในห้องเรียนของฉันเนี่ยนะคะ ประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะมาดูกันเลยสำหรับในห้องเรียนเนี่ยนะคะ ก็จะประกอบด้วยอุปกรณ์การเรียนใช่ไหมคะคุณครูมีคำศัพท์นะคะที่จะมานำเสนอนะคะคำแรกก็คือ eraser eraser แปลว่ายางลบนั่นเองนะคะ eraser เดี๋ยวให้น้องเนี่ยออกเสียงตามครูด้วยนะคะ Repeat to me. Eraser ยางลบนะคะ Desk desk ก็คือโต๊ะนะคะ โต๊ะ desk คำศัพท์นี้จะใช้เป็นโต๊ะของคุณครูนะคะ desk โต๊ะนะคะ Blackboard blackboard กระดานดำนะคะ blackboard กระดานดำ Ruler ruler ไม้บรรทัดนะคะ School bag school bag กระเป๋านักเรียนนะคะ Pencil case pencil case กล่องดินสอนะคะ Table table โต๊ะนะคะ Computer computer คอมพิวเตอร์นั่นเอง Chair chair เก้าอี้นะคะ Notebook notebook สมุดนะคะ Book book หนังสือนะคะ โอเค Door door ประตูนะคะ Window window หน้าต่าง นะคะ เดี๋ยวเรามา spelling นะคะ ในการสะกดคำกันนะคะ Classroom M Y C L A S S R O O M นะคะ classroom ก็คือห้องเรียนนะคะ ห้องเรียนของฉันนะคะ My classroom ห้องเรียนของฉัน Eraser E R A S E R eraser ยางลบนะคะ Desk D E S K นะคะ desk โต๊ะนะคะ Blackboard B L A C K B O A R D blackboard กระดานดำ Ruler R U L E R ruler ไม้บรรทัด S C H O O L B A G school bag กระเป๋านักเรียนนะคะ Pencil case P E N C I L C A S E นะคะ pencil case กล่องดินสอ Table T A B L E table โต๊ะนะคะ C O M P U T E R computer คอมพิวเตอร์ Chair C H A I R chair เก้าอี้ N O T E B O O K notebook สมุด B O O K book หนังสือ D O O R door ประตู W I N D O W window หน้าต่าง นะคะ น้องๆได้เรียนคำศัพท์นะคะ เกี่ยวกับ My Classroom ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะสั่งงานนะคะ ให้น้องเนี่ยทำแบบฝึกหัดนะคะ ในหนังสือ Express นะคะ ของในระดับชั้นป.2 เนี่ยก็จะเป็นเล่มสีเหลืองนะคะลูก ในหน้าที่ 55 นะคะ ทำเฉพาะข้อ 1 ใหญ่เท่านั้นเหมือนกับตัวอย่างใน point เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูขอฝากไว้แค่นี้นะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปหน้านะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ Goodbye.